สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพยังเตะกันแบบสนุกเลยนะครับ เอาไปดูกันที่คู่แรกสตาร์ทวันนี้จะเริ่มต้นกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่า ห้าทุ่มตรงนะครับ ก็จะเป็นพาลไมรัสนะครับ เจอกับอัลอาลี ก็คู่นี้เป็นการแข่งขันนัดที่สองนะของกลุ่ม A นะครับ พาลไมรัสจากบราซิลนัดแรกประเดิมสนามก็เสมอกับ เอฟ ซี ปอร์โตไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งรูปเกมในเกมแรกต้องบอกว่า ครองบอลเหนือกว่าโอกาสยิงมากกว่านะครับ แต่ว่าในจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่เฉียบคมพอสุดท้ายก็ทำได้แค่กันเสมอไปแบบไม่มีสกอร์นะศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าปอร์โต้ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกรดบอลสูงพอสมควรนะครับ เกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเวเวอร์ตันนะครับ แนวรับมีมูรินโญ่นะครับ กุสตาโวโกเมสนะครับ ออกุสตินเกียร์ มิดฟิลด์จะเป็นโจอาคิน ปิเคเลสนะครับ ออนิบาล โมเรโน ริชาร์ด ลีออส ฟิลิเป้ แอนเดอร์สัน มัวริซิโอ เอสเตวาโอ แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นวิกตอร์โรเก้นะครับ ทีนี้มาดู อัลอาลีทีมต่างจากอียิปต์กันบ้าง ก็ประเดิมสนามนัดแรกด้วยการเสมอเช่นเดียวกันนะ ก็เสมอกับอินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกาไป ศูนย์ศูนย์ รูปเกมในนัดที่ผ่านมาของอัลอาลีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ดูสูสีเหมือนกันนะ แต่ว่าครองบอลน้อยกว่าเท่านั้นเอง โอกาสยิงก็น้อย แต่ว่าแนวรับเนี่ยก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้นะ บอลเล่นเป็นระบบใช้ได้เลยนะครับ เกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่สามสองหนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นโมฮัมเหม็ด เอลเชนาวีนะครับ แนวรับมีอาเมดคูก้า อัลชาฟดารีนะครับ ยาเซอร์ อิบราฮิม โมฮัมเหม็ด ฮานี มิดฟิลด์จะเป็นฮัมดี้ ฟาตี้นะครับ อารีเบนรอมดาเน่ มาวาว เอเทยานะครับ เทเซเก้ ซิโซ แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นเวสซัม เอบูอารีนะครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาสองครั้งนะในศึกฟีฟ่าเวิลด์คัพเนี่ยนะครับ เจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อัลอารีชนะไป หนึ่งศูนย์ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นพาลไมรัสที่ชนะไปบ้าง สองต่อศูนย์ นะ คู่นี้ดูเกรดบอลดูรูปเกมในนัดที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าพาลไมรัสอาจจะดูดีกว่านะ แล้วก็เกมที่แล้วไปเจอของแข็งนะฮะ เพราะฉะนั้นเกมนี้เจอกับอัลอาลีที่ไม่แข็งแกร่งเท่า เอฟ ซี ปอร์โตผมว่าน่าจะชนะได้นะ ผมชอบพาลไมรัสน่าจะชนะได้ในเกมนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาต่อกันที่ตีสองก็จะเป็นกลุ่ม A เหมือนกันนะครับ อินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกาเจอกับปอร์โตจากโปรตุเกส อินเตอร์ไมอามี่เกมแรกก็อย่างที่ทราบไปว่าเสมอกับอัลอาลีจากอียิปต์ ศูนย์ศูนย์ รูปเกมดีกว่าเล็กๆนะครับ แต่ว่าที่เด่นๆเลยก็คือลุยส์ ซัวเรสกับเลโอเนลเมสซี่ ถึงแม้ว่าจะโรยลาไปแล้วแต่ว่าก็ยังประคองทีมแล้วก็ช่วยทีมได้ดีนะครับ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันเหมือนยัง ดูเกรงๆขาดๆเกินๆอยู่ก็คงต้องปรับจูนกันต่อไปนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นออสการ์อูต้านะครับแนวรับมีเอียนเฟรนะครับโทมัสอวิเลส ไฟคอนพิคานะครับโนอาอาเลนมิดฟิลด์จะเป็นเซอร์จิโอบุสเกตนะครับเรดอนโดโซลารีทาเคโออาเรนเดเทรัสโกเซโกเวียนะครับแล้วก็เดียเนลเมสซี่หน้าเป้าเป็นหลุยส์ซัวเรสก็ค่อนทีมเป็นนักเตะจากอาร์เจนตินานะสำหรับอินเตอร์ไมอามี่นะครับอาทีนี้มาดู เอฟ ซี ปอร์โต้กันบ้างนะครับยอดทีมจากโปรตุเกสเกมแรกเนี่ยเจอของแข็งอย่างพาเวลัสลูกเกมสูสีนะครับก็จริงๆก็ดูเป็นรองกว่าเล็กน้อยด้วยแต่ก็จบเสมอได้นะเกมนี้ก็คงเน้นสุดๆเพราะว่าไมอามี่เองไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนพาเมรัสนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นกัวดิโอรามอสนะครับแนวรับมีมาติน เฟอร์นันเดสโจเซ่เปโดเอวานมาคาโน มิดฟิลด์จะเป็นเจามาริโอนะครับอารันวาเลล่ากาบี้เวกาฟรานซิสโกมัวล่าฟาบิโอวิเอล่าโรดิโกโมราส่วนหน้าเป้าเป็นซามูนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันนะสำหรับอินเตอร์ไมอามี่กับ เอฟ ซี ปอร์โต้ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยแน่นอนครับเสมอกันมาในเกมแรกทั้งคู่แต่ว่าปอร์โต้เราไปเจอของแข็งนะจริงๆเกรดบอลดูดีกว่าอินเตอร์ไมอามี่พอสมควรนะผมมองว่าเกมนี้ปอร์โต้จะเอาชนะได้ไม่น่ายากนะผมชอบ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับอาทีนี้มาดูกันที่คู่ตีห้าจะไปกันที่กลุ่ม B นะครับซีแอตเทิลซาวเดอร์เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับซีแอตเทิลจากสหรัฐอเมริกาเกมแรกเนี่ยแพ้โบตาโฟโก อาร์ เจ จากบราซิลมาหนึ่งต่อสองนะครับก็ลูกเกมในเกมแรกก็ครองบอลน้อยกว่านะยิงน้อยกว่านะครับแล้วก็โดนนำเร็วไปถึง สองศูนย์ ก็เรียบร้อยครับไล่ไม่ทันนะสุดท้ายก็แพ้ไปในท้ายที่สุดนะแพ้ไปหนึ่งต่อสองเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นสเตฟานไฟนะครับแนวรับมีอเล็กซานดาร์รอดาว คิมคีฮีนะครับแจ็คสันลาเกนนัวฮูแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นคริสเตียนรอดาวนะครับมีโอเบตวากัสเจซุสเฟเรล่าอัลเบิร์ตลุสนักนะครับแล้วก็ไรอันเคนหน้าเป้าใช้เป็นดันนี่บูชอฟสกี้นะครับอาทีนี้มาดูตราหมีกันบ้างนะยอดทีมดังจากสเปนครับเกมแรกเจอปารีสแซงต์แชร์แมงเผาเครื่องไปยับเลยนะศูนย์ประตูต่อสี่เอาไม่อยู่จริงครับแนวรุกของปารีสโหดมากๆก็สู้ไม่ได้เลยต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยในเกมแรกนะที่เจอกับปารีสก็ครองบอลได้แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสำหรับแอตมาดริดนะแล้วก็มีโอกาสยิงห้าครั้งเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวครับโอ้ต้องแก้ไขโดยด่วนเลยเกมนี้ผมว่า น่าจะเน้นสุดๆแล้วก็ระบายแค้นกับทางด้านของซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับก็จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับวันนี้สำหรับตาหมีผู้รักษาประตูเป็นยานโอบักนะครับที่เหลือมีแนวรับอย่างมาโกสโรเนเต้โรบินเลอนอร์มานะครับโจเซ่มาเรียกิมิเนส จาริกาลังนะครับมิดฟิลด์จะเป็นกูเรโนซิเมโอเน่นะครับดีโรดิโกเดอพอนะครับพาโบบาริออสซามูเอลลิโนแนวรุกเป็นอองตวนกิสมันจับคู่กับจูเลียนอัลวาเรสนะครับ เอาคู่นี้เนี่ยผมมองว่าแอตมาดริดดีกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้ผมว่าน่าชนะได้ไม่ไม่ยากนะน่าชนะได้ได้ไม่ยากนะผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยโอ้โดนมาศูนย์ต่อสี่นี่มันเสียหน้ามากๆก็คงระบายแค้นกันในเกมนี้นะครับเชียร์ไปที่ตราหมีครับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนครับ คู่ถัดมาครับเดี๋ยวไปดูกันที่กลุ่ม B นะเตะกันแปดโมงเช้านะครับก็จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับโบตาโฟโกจากบราซิลนะครับปารีสเกมแรกก็ถล่มแอตมาดริดมาถึงสี่ต่อศูนย์นะครับเล่นเนียนตามากๆโดยเฉพาะเกมรุกมีโอกาสยิงถึงสิบหกครั้งเปลี่ยนได้สี่ประตู ก็ มีผู้รักษาประตูคอยเซฟไม่งั้นนี่ไหลเยอะกว่านี้อีกนะครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของเดซิเล่ดูเอนะแนวรุกวัยยี่สิบปีนี้ต้องบอกว่าสะเดาสุดๆเลยเกมนี้ก็คงยึดพวกตัวหลักๆชุดเดิมนะเพราะว่ามันลงตัวอยู่แล้วก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นจิอารุจิดอนนารุม่านะครับแนวรับมินูโนเมนเดสนะครับวิลเลียนปาโชมาควินยอสแล้วก็ฮาคิมี่นะครับมิดฟิลด์จะเป็นฟาเบียนลุยส์นะครับมีวิทินยานะครับเจาเนเวสในขณะที่แนวรุกจะเป็นคาริชาการัตเครีอานะครับมีเดซิเล่ดูเอแล้วก็อีกคนนึงจะเป็นกอนคาโรลามอสนะครับ อาทีนี้มาดูความพร้อมของโบตาโฟโกอาเจเกมแรกก็ชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์ไป สองหนึ่ง นะครับก็ต้องบอกว่า ชนะทีมที่ไม่ค่อยแข็งมากนักนะครับแต่ว่าวันนี้เจอของหนักของแข็งจากปารีสแซงต์แชร์แมงเชื่อว่าน่าจะต้องมาเล่นตั้งรับไว้ก่อนแล้วก็รอโต้กลับเอานะโดยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอห์นวิตอร์แนวรับมีอเล็กซ์เทเลสนะครับอเล็กซานดราบาโบซาเจอาคุนย่านะครับวิทินโยมิดฟิลด์จะเป็นอาตูนะครับมารอนไฟทัสนะครับเกกอเล่ส่วนแนวรุกจะเป็นกอนซาโลมาทิสอานีเจฟเฟอร์สันซาวาริโนแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นไอกอเจซูสนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะในสถิติที่ผ่านมาก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดหน้าบุกแน่ๆก็ต้องดูเกมรับของโบตาโฟโกจะยันอยู่แค่ไหนนะแต่ผมว่าไอชนะเนี่ยชนะแน่สำหรับปารีสนะก็ลุ้นว่าจะยิงเยอะหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมชอบปารีสแซงต์แชร์แมงนะฟอร์มมันติดตามมากๆนะเกมรุกดุดันนะครับน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเกมนี้นะครับอาทีนี้เราจะไปปิดท้ายกันที่คู่เที่ยงคืนจะเป็นยูโร ยู สิบเก้า กันบ้างบอลเด็กนะก็จะเป็นนัดที่สามของกลุ่ม A นะครับทัวร์นาเมนต์นี้ในกลุ่มนี้เตะกันที่โรมาเนียนะเป็นสนามกลางมอนเตเนโก ยู สิบเก้า จะเจอกับสเปน ยู สิบเก้า นะครับ มอนเตเนโกเป็นทีมบ๊วยของกลุ่ม A กลุ่มนี้นะสองนัดก็แพ้รวดตกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มจากแพ้โรมาเนียหนึ่งต่อสองแล้วก็แพ้เดนมาร์กไปศูนย์ต่อห้าเกมนี้ ก็สู้เพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นออนเยนมิโลวิชนะครับแนวรับมีมิรอสวาดาอเล็กซานดาคาซิริดิสนะครับมีโบดินโทมาเซวิชนะครับลาซามาลัสมิดฟิลด์จะเป็นอเดสคามาลนะครับลาซาซาโววิชนะครับดานิโลบูคานิชมาโกเปโรวิชแล้วก็แนวรุกจะเป็นฟิลิปเปโรวิชจับคู่กับมาโกทาดิชนะครับทีนี้มาดูสเปนกันบ้างจากฝูงของกลุ่มนะครับชนะรวดสองนัดก็คือชนะเดนมาร์ก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะโรมาเนียเจ้าภาพ สามหนึ่ง การันตีการผ่านเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะผ่านเข้ารอบแต่สเปนชุดเด็กเนี่ยมันโหดมากนะครับถ้าตัวสำรองลงมามันก็ทดแทนตัวจริงได้มองว่าก็ยังเหนือกว่านะเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นลาอูกิมิเนสนะครับแนวรับมีอเล็กซิสโอเมนโดนะครับจอห์นมาตินอันเดสชุนกาดานิเอลมูยอสนะครับมิดฟิลด์จะเป็นเปโอโอสทาเมนเดียนะครับไอซานเมริโนอเล็กซานโดเมอร์ซอราเต้นะครับแนวรุกจะเป็นอันโตนิโอคอร์ดาเดโลแล้วก็มีพาโบกาเซียลงไปถึงไอมาจาเนตนะครับการพบกันของคู่นี้ก็เจอมาสามครั้งแต่ว่ามันก็แทบนับอะไรไม่ได้แล้วนะเจอกันล่าสุดก็คือกระชับมิตร ในปี สองพันสิบสองเลยซึ่งเป็นโมร็อกโกก็แพ้สเปนไปศูนย์ต่อสามนะครับก็ไม่ไหวครับวันนี้มอนเตเนโกยังไงก็สู้ไม่ได้นะผมชอบสเปนเลยนะครับผมมองว่าน่าจะยิงดุๆได้เลยสำหรับกระทิงดุสเปน ยู สิบเก้า ครับ อ่ะสรุปวันนี้ครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคู่แรกเนี่ยผมว่าน่าเชียร์ไปที่พาลเมรัสนะครับคู่ที่สองน่าเชียร์ไปที่ปอร์โต้นะส่วนคู่ที่สามน่าเชียร์ไปที่แอตมาดริด และคู่ที่สี่ครับเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงตอนนี้โหดเหลือเกินและคู่ปิดท้ายยูโร ยู สิบเก้า เชียร์ไปที่กระทิงดุจูเนียร์นะครับก็คือ สเปน ยู สิบเก้า น่าจะยิงได้ทะลุนะฮะอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ท่านไหนที่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องของฟุตบอลหรือว่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ไลน์แอดของเราแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะฮะแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษครับ